สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมนะครับ JayVtecShop Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ พามาดูของสวยๆ งามๆกันดีกว่านะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าจัดเต็มนะครับ ในงบประมาณที่หลายๆ คนเอื้อมถึงได้ต้องพูดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปชมนะครับกับ Xmax SP 2022 นะครับรถ ป้ายแดงนะครับ ส่งมาให้เราจัดสภาพนะครับ เราก็ไปรับที่ร้านมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะแต่งรถให้ลูกค้าไปกี่บาทนะครับ แล้วเราใช้ทรัพยากรอะไรบ้าง ใช้อะไรอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ ตามมาชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากเพจ JayVtecShop ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะฮะ แล้วก็ Channel YouTube ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ อะไรเราจะอัปเดตไปตลอดนะครับ ตอนนี้วันนี้เดือน 10 แล้ว เดือนตุลาแล้วนะครับ จะขึ้นปีใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเรามีอะไรอะไรใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆได้ชมได้ใช้ได้ซื้อได้ใส่ในรถกันบ้างนะครับ เดี๋ยวนี้ตามมาชมกันเลยครับ ไปฮะ นะครับ วันนี้มาดูกันแบบคือฝนมันตกนะช่วงนี้ก็คือ แสงก็ไม่แทบจะไม่มีเลยครับวันๆนะครับ วันนี้เราต้องใช้อุปกรณ์ตัวช่วยนิดนึง นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Xmax SP 2022 นะครับ กับงบประมาณแต่งเอางี้ดีกว่า คลิปที่แล้วลงไป คันนั้น SP แต่เป็นสีแดงนะ คลิปที่แล้วก็ ลงไว้600,000นะครับ ก็มีเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ประมาณว่าแบบ มันถึงเหรอ600,000อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันรวมตัวรถนะครับ ราคารวมตัวรถก็คือลูกค้าซื้อรถ มาเนี่ย SP เนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณราคาเปิดตัว 209,000 ถึง 219,000 ตีไป 220,000 นะครับ รวมมาของแต่งอ่ะอย่างคันนี้นะครับ ผมบอกเลยคันนี้ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ใช้ ผมใช้เงินลูกค้าไปเฉพาะของแต่งประมาณราวๆ 250,000 ประมาณนะ 250,000 ไม่รวมตัวรถนะครับ ตัวรถอีก 220,000 ก็เท่าไหร่แล้ววะ 470,000 ใช่ไหมอ่ะเรามาดูกันนะครับ 200,000 กว่าบาท เฉพาะชุดแต่งเนี่ย เรามีอะไรกันบ้าง เราดูมิติภายนอกยังมีความเป็น SP สีเทาแลมโบเนาะ SP จะออกมาเป็นสีเดียวนะครับ เป็นรุ่นพิเศษที่มันเป็นตัว Limited นะครับ Limited ยังไง อธิบายก่อน Xmax SP เนี่ยนะครับ เวลาเราจะเบิกของอย่างเช่นของที่ต่างจากตัวธรรมดานะครับ ก็คือเรือนไมล์ให้เพื่อนๆได้ดูปุ๊บเนี่ยคือเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์เนี่ยจะเป็น all new หมดเลย ก็คือไม่เหมือนกับตัวเก่าเลยนะครับ ยังคงเป็น pattern เดิมก็จริงนะครับ แต่ว่าด้วยม่านวัดด้านในเนี่ยเปลี่ยนหมดจอตรงนี้ก็เปลี่ยนหมดดิจิตอลตรงนี้นะครับ แต่ก็ยังคงใช้งานเหมือนเดิม ซ้ายมือเป็นน้ำมัน ขวามือเป็นความร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะกดฟังก์ชันให้ดู ถ้าเราผลักตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมตรงนี้ถ้าเราผลักไปทางนี้มันจะเขียนว่าทริปนะครับ ถ้าผลักทางขวาไปเป็น info ซ้าย trip ขวา info นะครับอ่ะสมมติผมผลักไปทางทริปนะครับ ทางซ้ายอย่างนี้อ่ะมันก็จะเป็นจอด้านล่างครับ เดี๋ยวผมเริ่มแต่อันแรกนะครับ วิธีการดูนะครับ ODO เนี่ยคือไมล์รวมนะครับ ตอนนี้คันนี้ไมล์รวมวิ่งไปทั้งหมด 28 กิโลนะครับผลักไปอีกผลักซ้ายไปทางทริปอีกนะครับทริปแรกนะครับก็คือเป็นทริปที่เราไว้รี สมมุติว่าเราจะออกทริปเราก็กด info กดทริปซ้ายนะครับ ค้างเลยมันได้เป็นศูนย์เห็นไหมฮะเราเลื่อนไปอีกนะครับ ก็จะเป็นทริปต่างๆ F trip เนี่ยคือมันก็จะแจ้งว่ารถก็แจ้งว่ารถเนี่ยมีการเตือนว่าไฟน้ำมันกระพริบเนี่ยกี่ร้อยเมตรแล้วกี่กิโลแล้วนะครับ oil trip ก็คือน้ำมันเครื่องนะครับ ก็เซตได้เวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็มาเซตได้นะครับกันลืม V-belt ก็คือทริปสายพานโอเค ด้านล่างทริปหมดนะครับผลักไปทางขวา info บ้าง เดี๋ยวผมเริ่มจากเวลารถสตาร์ทมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยให้ดูก่อน ทุกครั้งนะครับเหมือนมีคำว่า welcome ขึ้นมา แต่เรารอก่อน welcome on board เสร็จปุ๊บนะครับอ่ะ L fuel ก็คือน้ำมันเนี่ยมีการใกล้หมดแล้วนะครับเขามีการเตือนทางด้านของคนขับนะครับ เราผลักไปทาง info ไปเรื่อยๆนะครับนะก็เป็นอัตราการกินน้ำมันต่างๆนะครับ 1 ลิตรอะไรอย่างนี้เปิดใหม่ ไปเรื่อยๆแล้วพอขี่มันก็จะ run นะครับ มันก็จะอ่านของมันไป ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่ info ต่างๆนะครับ อันนี้คือคนจะสงสัยมากนะครับ Air Temp เนี่ยนะครับก็คืออุณหภูมิภายนอกรถหรือรอบๆตัวนะครับ ไม่ใช่อุณหภูมิเครื่องหรืออุณหภูมิน้ำมันเครื่องอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะครับ เคยมีเคสแบบนี้หลายๆเคสนะครับที่โทรเข้ามาว่าพี่รถความร้อนขึ้นไป40เลย คือเปล่านะครับ40เนี่ยมันคืออากาศข้างนอกนะครับมันไม่ใช่ อุณหภูมิในเครื่องนะครับอุณหภูมิน้ำจริงๆในรถเนี่ยเกินนะครับ70-80 บวกแน่นอนนะครับตรงนี้คือเป็นอากาศภายนอกนะครับอันนี้สำหรับคนไม่รู้นะครับ โอเคแบตเตอรี่นะฮะ 12.3 โวลต์ นะครับ traction control นะครับทุกครั้งที่เราเปิดปิดรถเนี่ย traction control จะทำงานนะครับหมายถึงว่าเวลาเราล้อลื่นลื่นน้ำลื่นทราย นะครับหรือบางจังหวะเรายูเทิร์นแล้วเราเผลอเปิดคันเร่งไปเนี่ย นะครับตัว traction control เนี่ยจะทำการตัด เครื่องยนต์ออกตัดแรงเครื่องยนต์นะครับเพื่อไม่ให้รถเกิดการลื่นไถลหรือว่าอุบัติเหตุได้นะครับ ปิดได้นะครับสมมติว่าเอ้ยไม่ต้องมาช่วยเราเราช่วยตัวเองได้ก็ผลักค้างไปเลยครับเป็น traction off นะครับ traction off เนี่ย เร่งได้เลยเดี๋ยวดูนะครับ นะ นะครับ traction off เดี๋ยวผมจะ ใช้ traction ละ traction on นะครับ เนี่ยนะมันเห็นไหมเนี่ยผมบิดแล้วนะเนี่ย คือตอนนี้ล้อมันฟรีอยู่นะครับล้อมันฟรีอยู่มันก็เลยตัดการทำงานเครื่องยนต์นะครับดูนะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม แต่ถ้าผมปิด traction ปึ๊บ มันยังค้างอยู่ครับระบบยังจำอยู่ อันนี้ยังติด traction อยู่ มาแล้ว นะมันก็จะบิดได้เลยนะครับอ่ะอันนี้การทำงานคร่าวๆฝนลงเอาละ เอาให้จบนะ ไปกันที่ของแต่ง เราอยู่ด้านเขาเรียกว่า cockpit ครับ คนขับด้านคนขับ นะครับด้านคนขับปึ๊บขึ้นรถมา อันนี้ไปขาตั้งคู่อีกนะมันเลยดูสูงหน่อยนะ ตรงนี้นะครับ ห้องเรือนคนขับตรงนี้นะครับเราจัด ของที่แบบว่าคือโคตรซิ่งมาให้เลย ปั๊มบนนะครับเป็น Brembo โลโก้แดงซ้ายขวาเบิกมือหนึ่ง นะครับพร้อมไอ้สีชมพูเนี่ยเป็นงานไทเทเนียมหมดเลยนะครับเป็นงานไทเทเนียมหมดเลย ตรงนี้ดีกว่านะครับ โอเค ตรงนี้เป็นโลโก้แดงนะครับ ตรงนี้เป็นงานไทเทเนียมนะครับ อุดรูกระจกเดิมนะครับ อันนี้คือถ้าใครใส่ปั๊มตรงนี้มันจะโบเนาะนี่ เป็นอุดรูกระจกเดิมนะครับ ปลายแฮนด์เป็นไทเทนะครับ ชุดแต่งปั๊มสลักเม็ดปรับทุกอย่างนะครับ ไทเทเนียม ช็อตสีชมพูนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าน็อตอะไรมันเป็นสีอย่างนี้นะครับ material ทั้งหมดเป็นไทเทเนียม 100% นะครับ ไม่มีผสมเหล็ก ไม่มีผสมเลสอะไรเลยนะครับ ไทเทเนียมทั้งหมดนะ ตรงนี้ประดับด้วย เพิ่มความสปอร์ตขึ้นมานะครับ เป็นเขาเรียกว่าคิ้วไม Kevlar งาน JR Carbon เท่านั้น พร้อมกระจกหลบจ่า นะครับ หลบจ่าจริงๆนะครับ มองอะไรไม่เห็นนะครับ ไม่ต้องคาดหวังนะครับ ว่าจะมองเห็น มาด้านหน้าเป็นชิลแท้ครับ ชิลแท้ตัวเนี้ย เป็นของศูนย์ของแต่งของศูนย์ชิ้นหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าดีมากนะครับ เขาเขียนมาเลยนะครับ เขาเขียนว่าอะไร Impact Resistant นะครับ ก็คือเป็นการ กันรอยมันคือ คุณสมบัติเขาคือกันรอยไปในตัวนะครับ ดีกว่าชิลทั่วไปหรือชิลเดิมที่แถมมานะครับ คือมีความสวยความซิ่งด้วย นะครับน็อตด้านหน้าก็จะเป็นน็อตไทเทเนียมหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ผมก็ใส่นี่ให้ลูกค้าครับ เพื่อให้มันของเดิมๆจะเป็นสีดำเนาะก็ใส่เป็นคาร์บอนงานพี่เอไป ให้มันตัดให้มันมีมิตินะครับ ยังมีดำมี Kevlar มีสีเดิมก็ยังอยู่นะครับ ตรงนี้จริงๆจะเป็น Kevlar ด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าอยากให้มันมีความ SP อยู่ในนี้บวกกับความสปอร์ตนะครับ ไปดูอย่างบังโคลนหน้าครับ ชิ้นใหญ่เนี่ยเราก็จะใช้เป็น Kevlar นะครับ ชิ้นข้างๆนี้เป็น Kevlar ก็มีนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ อยากให้มันตัดเนี่ย ตรงนี้ก็เป็น Kevlar แยกนะครับ ของพี่เอ๋หมดเลย นี่เขาเรียกชิ้นใต้ไฟ นะครับ เนี่ยเราสลับกันครับเทาแลมโบ Kevlar เทาแลมโบ Kevlar มาดูปั๊มด้านหน้า เป็น4 pot ซิ่งครับ4 pot ซิ่ง4 pot ซิ่งนะครับ ต่างกันยังไงกับ อิตาลีนะครับ4 pot ซิ่งจะเป็น CNC ทั้งตัวนะครับ แต่หน้าตาเหมือน4 pot ธรรมดานะครับ แต่ราคาไม่เหมือนนะครับต่างกันต้องมี3เท่าตัวนะครับ พร้อมขาพร้อมวาล์วปลด ตัวนี้เป็นวาล์วปลดแท้ นะครับ คันนี้ผมเลือกใช้เป็นสตาร์บุริให้ลูกค้าเลย เป็นวาล์วปลดแท้นะครับ ตัวนึงอยู่ประมาณหมื่นพันนะครับ เฉพาะวาล์วปลดเฉพาะสีฟ้านี่นะ ตรงนี้เป็นข้อต่อของพวกเอิร์นทั้งหมดนะครับ แท้หมด สีชมพูทั้งหมดนี้ก็เป็นไทเทเนียมครับ จานหน้าซันตานะครับ อ่ะจานหน้า หลายๆคนนะครับ จานหน้าซันตาเนี่ยเขาออกแบบมาให้มันสั่นได้อย่างนี้นะ เวลาขี่ตกหลุมเนี่ยคึกคึกคึกเนี่ยไม่ต้องตกใจนะ อ่ะเนี่ยให้ฟังชัดๆนะครับ เนี่ย คึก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 อย่างเงี้ยคือปกตินะครับเขาไว้สลัดผ้าเบรกออกนะครับ ไม่ให้ผ้าเบรกมันค้าง นั่นเองเขาเลยทำเป็นหมุดไว้ให้มันขยับได้อย่างนี้นะครับ หลายๆคนใส่ไปก็ยังไม่รู้นะครับอ่ะวันนี้บอกให้เลย มาครับ มิติตัวรถ ต่อไหมหรือว่าจะเข้าร่มก่อน ต่อเลยนะ มิเตอร์รถด้านหน้าออกมานะครับด้านข้างแนวยาวนี้นะ ก็ยังคงผมยังเลือกใช้เป็นเบาะ SP เพราะว่าเจ้าของคันนี้ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวความสูงนะเพราะว่าเจ้าของเขาตัวสูงอยู่แล้วพูดกันง่ายๆ สำหรับตัวผมนะครับ178นะครับก็มีแอบแตะๆหน่อย นะครับส้นไม่ถึงจริงถ้าส้นสองข้างไม่ถึงนะครับต้องโดนเบาะนะครับนี่โหลดหน้าลงแล้วนะครับ ดูระยะโหลดหน้าครับ นะครับ มา ชีวิตเราสู้ชีวิตมาก แต่ชีวิตสู้กลับตลอดเลยอ่ะด้านนี้ก็จะเป็น ดูฝั่งนี้ก่อนก็ได้ครับ Kevlar นะครับสลับเหมือนเดิมตัดดำตัด Kevlar นะครับทั้งคันเป็นงาน JR Carbon ทั้งหมดใครอยากรู้ว่าคุณภาพ JR Carbon เป็นยังไงกดกลับไปดูนะครับในคลิปบุกโรงงานพี่เอไปแล้วนะครับเอ JR นะฮะ พวกนี้นะครับสิ่งที่ผมชอบเลยดูนะความลื่นนะครับ เนี่ยครับความลื่นนะครับ ใครใส่อยู่จะรู้นะครับถ้างานที่ไม่มี clearance ของงานเนี่ย ฝั่งนี้ติดนะครับจะไม่ได้ลื่นอย่างนี้นะครับเนี่ยปกติจะติดไปเลยนะครับอย่างเงี้ยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเห็นไหม คือลื่นนะครับคือ clearance งานพี่เอ๋จะเป๊ะมาก ต้องบอกกันอย่างนี้SP โอเคเรามาดูฝั่งนี้ ด้านหลังต่อให้จบนะครับ ด้านหลังนะครับเราต่อให้จบกันเลยเป็นท่อ SC ไทเทเนียมนะครับตัวนี้ จัดไปหล่อๆนะครับของพี่แดงสาย4พี่แว่นสาย4นั่นเองนะครับด้านหลังก็จะให้วาล์วโปรดสตาร์โบลีอีกหนึ่งตัวด้วยเป็นวาล์วโปรดแท้นะครับคู่กับหัวเอิญแบบนี้ สายเนี่ยแท้หมดทั้งระบบอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงน็อตไทเทเนียมทั้งคันสังเกตนะครับยันน็อตแคร้งนะทุกตัวครับเนี่ยไทเทเนียมหมด แล้วดูลายครับดูลายดีคือโคตรจ้าบนะครับท่อน้ำไทเทเนียมนะครับสายยางแซมโคทั้งระบบ ท่อน้ำไทเทเนียมของ JV Tech เลยมาด้านหลังครับ ตัวนี้เขาจะให้โช้ค Öhlins มาอยู่แล้วนะครับเราก็ใช้โช้คเดิมเขาเนี่ยแหละนะครับแต่ว่าเราประดับน็อตประดับอะไรเข้าไปนะครับ swing arm เป็น swing arm เดิมเจาะไม่อันตรายนะครับผมไม่เจาะจุดที่เป็นโครงสร้างนะครับโครงสร้างมีอะไรบ้าง ดูเลยตรงนี้ นะครับบางคนเจาะตรงนี้โบเลยนะครับอย่าลืมนะครับตรงนี้เป็นจุดรับน้ำหนักของโช้ค นะครับตรงนี้เราจะไม่ยุ่งเลยเห็นไหมฮะตรงนี้เราแค่กัดลายให้มันดูแบบซิ่งดูสวยแต่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดนะครับนี่เลย ตัวใหม่อันนี้เขาเรียกตัวใหม่เป็นไทเทเนียมนะครับ มีหลายสีเขียวน้ำเงินชมพูสีไทเทสีดิบมีหมดสีทองสีทองนะครับ ปั๊มหลังนะครับเป็นด้วง ปั๊มด้วงเบิกทุกอย่างที่เห็นเนี่ยคือเบิกนะครับกับงบ 200,000 กว่าบาท 200,000 กลางๆเนี่ยคือลองเพื่อนๆลองคิดดูนะครับเราใส่ให้ยันจานหลังนะครับจานหลังเป็นคามูอินะครับอ่ะ ไปเราไปอยู่อีกข้างหนึ่งใกล้แล้วใกล้แล้วไม่ใกล้เสร็จนะใกล้เป็นหวัด อ่ะทางนี้ เปิดครับโล่งครับถอดหม้อกรองออกเรียบร้อย นะครับทำเป็นแคร้งทำสี นะครับเป็นดำเกล็ดนะครับจริงๆถ้าดูมีแสงหน่อยเนี่ยเป็นดำเกล็ดนะครับโอ้แต่ฝนตกแบบว่าล้างเท่าไหร่มันก็ ไม่สะอาดร้อยนะครับ สายเอิร์นแท้นะครับเป็นสายระบายหัว HYB นะครับประกับ Active นะฮะ ครอบ JVT ตัวนี้2ชั้นใช้งานได้จริงด้านในมีกรองนะครับลุยน้ำได้ อากาศเข้ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูนะครับน็อตรอบๆเนี่ยเป็นไทเทเนียมทั้งหมดนะครับแม้กระทั่งน็อต ไส้กรองน้ำมันเครื่องหรือน็อตแคร้งด้านล่างก็เป็นไทเทเนียมทั้งหมดนะครับ ดูฝาปิดไทเทดิ เนี่ยโชว์หน่อยโชว์หน่อย อันนี้เรามีให้เลือกเป็น2งานนะครับ มีเป็น material ที่เป็นไทเทเนียมนะครับกับมิเนียมนะครับ ไทเทเนียมเนี่ยอยู่ 5,500 นะครับยกชุดนะครับ ไม่รวมสายนะเป็น2ชิ้นนะครับถ้าเป็นมิเนียมธรรมดาก็ 3,000 บาทนะครับ ฝาหน้าเนี่ยเราเป็นไทเทเนียมหนาเอาดูดิว่าหนากี่มิลเนี่ยที่เป็นเนี่ยเห็นไหมดูเอาเลยครับว่าหนากี่มิลแค่ไทเทเนียมชิ้นนี้ก็เท่าไหร่แล้วนะครับอันนี้ เราต้องการเราตั้งใจทำให้มัน มีคุณค่านะครับมากๆนะครับ ดูผมลงทุนแค่เนี่ยแค่ชิ้นหน้าเนี่ยที่เป็นไทเทเนียมเนี่ยก็เยอะแล้วนะครับน็อตที่เห็นก็เป็นไทเทเนียมแท้นะครับอ่ะ บางคนหลัง JR ตัวใหม่เห็นยัง ดูขาครับดูหูครับรับประกันตลอดนะครับหูฉีกหูหักมาเคลมได้ฟรีไม่ต้องกลัวนะครับซื้อของกับเรา นะ อ่ะ ก็ ล้อเนี่ยจริงๆคันนี้ แหมถ้าโดนล้อชุดนะ จะเป็นอะไรที่หล่อมาก นะครับ โอเค ก็ดูตัดไปยัง ไม่ตัดเหรออ๋อยังถ่ายอยู่โอเค ดูมุมนี้ครับดูมุมนี้อยากให้ดูมุมนี้ครับมุมนี้ มันเท่มาก นะ โหลดหน้ากำลังพอดีเดี๋ยวเราหาตั้งคู่ลงให้นะครับ แต่จริงๆถ้าสำหรับลูกค้าหรือเจ้าของรถคนไหนนะครับที่ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับความสูงหรือว่าการขี่เนี่ย จริงๆเบาะเดิมสวยมากนะเบาะเดิมเป็นเบาะ comfort นะครับสวยมาก เนี่ยดูการโหลด2นิ้วนะครับ2นิ้วก็เตี้ยแล้วนะครับ ไม่ต้องไป3นิ้ว4นิ้วนะครับแล้วการใช้งานของโช้คผมบอกเลยว่านุ่มมาก นะครับ อ่ะหมกนะคันนี้ ดูยูวอล์กกัน เปิดขึ้นมา SP นะครับนี่โลโก้ปั๊บ ปึ๊บเป็นไง ดูดสดไปดิ นะครับคันนี้มีข้าง open ด้วยเต็มระบบไล่ให้เรียบร้อยนะครับ วิ่งทริปใช้งานขี่ไปต่างจังหวัดเต็มที่นะครับรถเพิ่มแรงม้าให้เรียบร้อยนะครับจากรถเดิมๆประมาณ 20-21 แรงม้านะครับข้าง open ไปแล้วนี่ต้องมีถึงต่ำๆต้องมี 24-25 ม้าขึ้นมาต้องมี 5 ตัวนะครับในชุดข้าง open ของเราท่อกรองเราก็เป็นไทเทเนียมที่เราใส่เอกลักษณ์ของเราเข้าไปใส่สไตล์ของเราเข้าไปนะครับ เวลาเพื่อนๆไปใช้งานไปโหมันซิ่งมันสปอร์ตนะครับพูดง่ายๆ ฝนทำอะไรเราไม่ได้จริงๆ แล้วครับแล้วเราก็ มาจนถึง สุดท้ายแล้ว นะครับคันนี้เน้นย้ำนะครับของแต่งคันนี้อยู่ประมาณราวๆ 200,000 กลางๆ นะครับรวมตัวรถ
Okay.
220,000 คันนี้ 470,000 นะตีไปไม่ข้าม 500,000 นะครับจริงๆก็อย่างคันที่แล้วเนี่ยที่ทำไมมันถึงเป็น 600,000 รวมตัวรถนะครับก็ไม่แปลกนะครับเพราะคันนั้นมีล้อมีคาร์บอนแบบ full คาร์บอนแบบเยอะมากนะครับคันนี้ก็ full นะจริงๆคันนี้ก็มียันท้ายมีเยอะนะครับแต่คันนั้นคาร์บอนเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็เป็นน็อตไทเทเหมือนกัน โอเคก็ วันนี้ก็ประมาณนี้ให้เพื่อนๆมาดูนะครับว่าอะไรของเราตอนนี้เรา มีการพัฒนาตลอดเวลานะครับไม่มีเอาแน่นอนแล้วอะไรที่เราใช้นั้นเรา เลือกเราคัดสรรนะครับเรารับประกันสินค้าทุกตัวที่เราใส่ลงไปในรถลูกค้านะครับมีประกันหมด นะครับของจะมางอแงมาอะไรไม่ได้นะครับเรามีการเคลมให้ลูกค้าทั้งหมดไม่ต้องกลัวนะครับซื้อของกับเราเราใช้เป็นของแท้ material ที่ดีที่สุดตลอดนะครับ โอเควันนี้ก็ จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ Xmax SP คันนี้ก็ ใช้งบประมาณ 250,000 ในการแต่งนะครับรวมตัวรถก็ไม่ข้าม 500,000 บาท นะครับคุณจะได้รถ Xmax เท่ๆแบบนี้ที่ผมบอกเลยว่า ไม่เหมือนใครแน่นอนเพราะแต่ละคันเราทำตามโจทย์ของลูกค้านะครับลูกค้าตั้งโจทย์ไว้ยังไงเราก็จัดไปนะครับคันนี้มันก็เป็นสไตล์ ดุๆแต่ออกมีความหวานความเปรี้ยวนิดนึงนะครับเพราะว่า เจ้าของรถแฟนเจ้าของรถเขาบอกชอบสีชมพูนะครับแต่ผู้ชายมันก็ต้องเท่ๆใช่ไหม แต่ผู้หญิงก็ชอบมีความหวานๆก็ มันก็ออกมาลงตัวกลมกลืนดูแบบนี้เท่ๆดีนะครับไม่เหมือนใครดีโอเควันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้การรีวิวรถสั้นๆของเรานะครับก็ฝากเพจ JayVtecShop ไว้ด้วย เดี๋ยวตอนนี้เรามี3สาขาแล้วนะ JayVtecShop กาญจนบุรีนะครับอยู่ถนนบายพาสนะครับ JayVtecShop สาย4นะครับก็เป็นร้านแรกที่เราทำก็คืออยู่ถนนพุทธมณฑลสาย4ซอยกะทุ่มล้ม18แล้วก็สาขาใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวอีกไม่เกิน1เดือนนี้นะครับก็คือสาขาชลบุรีอยู่ถนนข้าวหลามเส้นลงหน้าหาดบางแสนเลย นะครับก่อนออกมอเตอร์เวย์ซ้ายมือเดี๋ยวเราไปรีวิวที่ชลบุรีกันให้เพื่อนๆได้ชมอีกทีเมื่อพร้อมนะครับเมื่อเสร็จนะครับก็ ฝาก YouTube Channel นี้ไว้ด้วยนะครับ มีสาระบ้างมีสาระบ้างนะครับ ก็ตามอารมณ์กันไปนะครับ ฝากกด sub ด้วย ใครยังไม่กด sub ขอคนละ sub นะครับ ผมจะเอา sub ไป ทำเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปนะครับ แล้วก็หลอกแหละ หลอกให้กดแหละ ไม่มีอะไรหรอก แล้วอะไรวะ เบอร์ร้าน เบอร์โทรร้าน ลงไว้ให้ไลน์ร้าน มีไลน์ add มีอัดแคมเปญในไลน์ add ด้วย แนะนำนะครับให้ add ไปที่ไลน์ add ร้านนะครับ เพราะไลน์ add ร้านเนี่ยจะมีการสะสมคะแนน สะสม point รับส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษกว่า ลูกค้าท่านอื่นที่ติดต่อมาจาก contact อื่นนะครับ เรา เดี๋ยวขึ้นไปให้นะครับไลน์ add นะครับโอเค เบอร์โทรร้านมีคนโทรผิดนะครับ อย่าโทรสลับนะครับ เดี๋ยวลงเบอร์ตัวใหญ่ๆข้างล่างเลยนะครับมันไม่ใช่อะไรคือมันมีคนเดือดร้อนนะครับ ที่เขาใช้เบอร์สลับกับเรานะครับ เขาก็ทักไลน์มานะครับ ว่าแบบพี่ช่วยเปลี่ยนเบอร์ได้ไหมเบอร์นี้หนูใช้เอ้ยผมก็งงนะครับ จริงๆลูกค้ากดสลับนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ตัวใหญ่ๆข้างล่างเลย โอเค วันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ เดี๋ยววันนี้เอารถคันนี้ไปส่งลูกค้าที่ปทุมธานีนะครับ มีบริการรับส่งรถทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ